มันต้องช่วยคนนั้นตามสัญชาตญาณมันมันคว้าได้มันต้องคว้ามาก่อน อืม อ่ะแล้วเมื่อกี้บอกอย่าเศร้านะตกลงกูเศร้าเอง บอกคนอื่นว่าอย่าเศร้าสรุปกูเศร้าเองเออเข้าใจไหมอ่าเข้าใจไหมเออเข้าใจแล้วก็จบ เข้าใจแล้วก็จบจะได้ไม่ต้องทะเลาะกัน จะได้ไม่ต้องทะเลาะกันบางอย่างอ่ะ แล้วเราเราไม่ถ้าแบบเออถ้าเป็นแค่ตั้งคำถามเพื่อเพื่ออะไรอ่ะเพื่อจะฟังคำตอบหรือเพื่อจิตวิทยาอะไรแต่แต่อย่าไปตัดจัดอย่าไปตัดสิน เพราะถ้าเราไม่ใช่เป็นคนที่อยู่ในห้วงภาวะแบบนั้นน่ะ เราไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในห้วงสภาวะแบบนั้นน่ะ ไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในสถานการณ์จริงเหตุการณ์จริงอ่ะ เราไม่รู้หรอกว่าอะไรมันคือสิ่งที่ดีที่สุดณช่วงวินาทีนั้นที่ควรทำ สมมติอ่ะตอบอย่างเจ๊คนนั้นว่าช่วยผัว สมมติว่าช่วยผัวสมมติว่าเป็นเหตุการณ์จริงที่เจ๊คนนั้นช่วยผัวแล้วปล่อยให้ลูกตายไป คนด่าอีนี่เลยโอ้ยด่าเจ๊คนนั้นโอ้ยมึงทำไมมึงช่วยผัวมึงไม่ช่วยลูกแต่ในเหตุการณ์เป็นจริงคืออีเจ๊นี่ตั้งใจจะช่วยสองคนเลยแต่บังเอิญว่าผัวดันอยู่ใกล้และเจ๊ก็คิดว่าเอาผัวขึ้นมาก่อนแล้วเดี๋ยวช่วยลูกต่อ รีบเอาผัวขึ้นมาก่อน ลูกจมน้ำแต่อยู่ไกล ตัวเองว่ายน้ำไม่เป็นช่วยไม่ได้แต่ผัวอยู่ใกล้สามารถคว้าได้อะไรได้หรืออะไรได้ แต่คนที่ไม่ได้อยู่กันไม่เข้าใจว่าอะไรมันเกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นและอะไรคือสิ่งที่ควรทำ อย่างเร็วที่สุดด่วนที่สุด ทุกคนก็ประณามกดด่าเจ๊คนนี้ว่า ช่วยผัวแต่ปล่อยให้ลูกตาย จริงๆเขาไม่ได้อยากเลือกผัวเขาอยากช่วยทั้งคู่เลย แต่สถานการณ์มันบังคับให้ มันมีเวลาให้ช่วยได้แค่คนเดียว เขาก็ทำสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่เขาทำได้ณช่วงเวลานั้นโดยที่เขาไม่ได้มานั่งคิดหรือจะต้องมาตอบคำถามของสังคมว่าทำไมช่วยผัวไม่ช่วยลูกทำไมช่วยลูกไม่ช่วยผัว มันไม่ได้ บางเหตุการณ์บางสถานการณ์มันไม่ได้มีเวลามันไม่ได้มีเวลามันไม่ได้มีตัวเลือกให้เลือกขนาดนั้นเข้าใจเปล่า แค่นั้นเลยจบอ่ะเออ จบ ต่อไปเก๋ๆ ต่อไปแบบเก๋ๆ อืม นั่นแหละเออเราอย่าอย่ายัดเยียดความคิดเราคนอื่น หูกระจงควรปลูกให้ห่างจากตัวบ้านเออไปจบจบที่คำว่าหูกระจงควรปลูกให้ห่างจากตัวบ้าน เออแค่นั้นพอจบ นะคะเออ นะอืมใดๆ นั่นแหละ ทำสิ่งที่ดีที่สุด ทำสิ่งที่ดีที่สุดที่ทำได้ณเหตุการณ์นั้น อืม จบ เลือกตามใจสั่งมากินแซ่บต่อไปทุกคนอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ เดี๋ยวเข้าไปในบ้าน ฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวค่อยมาคุยกันเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้น ไอ้ดำไอ้ดำ ไอ้ดำ ทุกคนเดี๋ยวขอลงไลฟ์ก่อนนะไลฟ์มาแล้วก็เจอกันใหม่ถ้ายังไม่ง่วงเดี๋ยวดึก